สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันค่ะในช่วงเย็นของวัน ศุกร์นะคะที่ 26 ธันวาคมนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นงานโปรโมชั่นอยู่นะคะ วันนี้มากัน 18 เล่มค่ะสำหรับชั้นส่งท้ายปี EP 5 ตรงนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นของเราก็น่าจะเจอกันค่อนข้างอีกประมาณอีก 3 คลิปนะก็จะหยุดยาวกันเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 064 989 2265 ค่ะเฌอเบลล์มีดดาบไทยนั่นเองค่ะ หรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนและก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตรงนี้ วันนี้จะมีงานดาบศอกนะคะ ที่เป็นงานเหล็กรางรถไฟ และก็จะเป็นมีดแคมป์ค่ะ เป็นมีดอิเนบหรือว่าจะเป็นมีดพกพานะคะ หรือว่าจะเป็นมีดใช้งานอเนกประสงค์ทั่วๆไปได้หมดเลย และก็จะมีทรงม้งนะคะ ที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เราก็จะมา นั่งกับพื้นแบบนี้เลยนะ มาโชว์มีดค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าโต๊ะไม่พอวางนะคะ วันนี้ก็จะมีมาทั้งหมด 18 เล่มนั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟของเราที่เป็นงานดาบศอกนะคะ ตรงนี้มีมากันทั้งหมด 5 เล่มนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเรานะคะ ใบยาวอยู่ที่ 16 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล ใบกว้าง 1.5 นิ้ว และด้าม 7.7 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานดาบศอกตรงนี้เนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันที่ราคา 600 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เป็นงานดาบศอกของเราที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟค่ะ และก็เป็นราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดราคาอยู่ที่ 500 และก็ 600 บาทนั่นเองค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนรีบติดต่อและจับจองกันได้เลยนะคะ ตรงนี้มาต่อกับงานเล่มที่ 2 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเรายังคงเป็นดาบศอกเหล็กรางรถไฟอยู่ค่ะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 16.6 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล ใบกว้าง 1.5 นิ้ว และด้าม 7.6 นิ้วค่ะสำหรับงานดาบศอกโปรโมชั่นชุดนี้ค่อนข้างสันหนานิดนึงค่ะ แต่สันหนาตรงนี้ไล่คือเราจะตีสันหนาและก็ไล่ปลายจนถึงบางนะคะ ตรงนี้ก็มาแบ่งปันกันที่ราคา 600 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 3 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล ใบกว้าง 1.5 นิ้ว และด้าม 7.6 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้นะคะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 600 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ บริการส่งฟรีและก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางของเราตรงนี้ จะมีค่าบริการบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ แต่การขนส่งยังบริการส่งให้ฟรีอยู่นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันก่อนได้เลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 4 ของเราใบยาวอยู่ที่ 17.2 นิ้วสันหนา 9 มิล ใบกว้าง 1.5 นิ้ว และด้าม 7.6 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานดาบศอกเล่มที่ 4 ตรงนี้ค่ะ แบ่งปันที่ราคา 600 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 5 ค่ะ ยังคงเป็นงานดาบศอกอยู่นะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 16 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล ใบกว้าง 1.2 นิ้ว และด้าม 7.7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานดาบศอกของเราที่เป็นเหล็กรางรถไฟวันนี้มีมากัน 5 เล่มค่ะ แบ่งปันในราคาโปรโมชั่นตรงนี้ 600 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และก็จะเป็นมีดแคมป์นะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงไม่รู้ว่าจะดึงได้ไหมเพราะว่าเหล็กค่อนข้างหนักจริงๆนะคะ ตรงนี้สำหรับมีดแคมป์ของเราตรงนี้ก็ยังคงเป็นเหล็กรางรถไฟอยู่นะคะ และก็จะมีมีดทรงมงค่ะ2เล่มที่เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันสำหรับงานพกพาหรือว่าจะเป็นงานมีดแคมป์ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งปันที่ราคา 500 บาทถ้วนค่ะ เป็นบริการที่เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นส่งท้ายปีนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 6 ค่ะ ที่เป็นมีดแคมป์เหล็กรางรถไฟนะคะ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วค่ะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นด้ามไม้ 7 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ค่ะ เป็นปลอกคอเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 500 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 7 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ของเราใบยาวอยู่ที่ 11.2 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นงานเหล็กรางรถไฟนะคะ ตรงนี้สนอกสนใจเล่มไหนรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าช้าอดหมดแน่ๆค่ะสำหรับงานโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ มาต่อกับงานเล่มที่ 8 กันค่ะ เล่มที่ 8 ใบยาวอยู่ที่ 10.9 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 8 ของเราค่ะ เป็นงานเหล็กรางรถไฟที่เป็นทรงมีดแคมนั่นเองนะคะ แบ่งปันที่ราคา 500 บาทถ้วนค่ะ เล่มที่ 9 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11.2 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีดแคมอีกเช่นเคยค่ะ ตรงนี้เป็นงานเหล็กรางรถไฟของเรานะคะ แบ่งปันที่ราคา 500 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เล่มที่ 10 ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11.2 นิ้ว สันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 10 ของเรานะคะ ตรงนี้เป็นงานมีดแคมค่ะ และเล่มที่ 11 ค่ะ ยังคงเป็นงานเหล็กรางรถไฟอยู่นะคะ ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 11.2 นิ้ว สันหนา 9 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ และเล่มที่ 12 กันค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วค่ะ เป็นงานมีดแคมชุดนะคะ ตรงนี้เป็นงานโปรโมชั่น EP 5 ส่งท้ายปีเล่มละ 500 บาทนั่นเองค่ะ และงานเล่มที่ 13 ของเราค่ะ เป็นงานทรงมีดม้งนะคะ ค่อนข้างใบจะยาวนิดนึงค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 12.6 นิ้ว สันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็มาแบ่งปันกันที่ราคา 500 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ เป็นงานชุดโปรโมชั่น EP 5 นะคะสำหรับคลิปนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 064 989 2265 ค่ะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนและก็แอดไลน์ดูในส่วนของรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนกันได้ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 14 ตรงนี้ค่ะ ยังคงเป็นมีดแคมป์อยู่นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นงานเหล็กรางรถไฟค่ะ เล่มที่ 15 ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้ว สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 500 บาทค่ะ เป็นงานโปรโมชั่น EP 5 ของเรานะคะสำหรับ พี่ๆท่านใดที่สนอกสนใจก็อย่าลืมค่ะ หรือว่าแคปรูปภาพแล้วก็มีไลน์กันอยู่แล้วก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้เช่นกันค่ะสำหรับพี่ๆที่บอกว่าเป็นลูกค้าเดิมหรือว่าลูกค้าเก่า ก็สามารถรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย หรือว่าจับจองกันก่อนได้เลยนะคะ ว่าชอบเล่มไหนต้องการเล่มไหนก็บอกได้เลยค่ะ สะดวกวันไหนแจ้งได้ด้วยนะคะ ตรงนี้มาต่อกับงานเล่มที่ 16 กันค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11.1 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.4 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้ยังคงเป็นมีดแคมเหล็กรางรถไฟอยู่ค่ะ แบ่งปันที่ราคา 500 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กรางรถไฟของเราวันนี้มีมากันทั้งหมด 16 เล่มนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะเล่มสุดท้ายนี่คือเล่มที่ 16 นะคะ และก็จะมีเป็นมีดทรงมงค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนกัน 2 เล่มนะคะสำหรับงานเล่มที่ 17 ตรงนี้ ใบยาวอยู่ที่ 11.4 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 6.5 นิ้วค่ะ ตรงนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ เป็นปลอกคอเหล็กทั้งหมดค่ะ แบ่งปันที่ราคา 500 บาทถ้วนค่ะสำหรับ 2 เล่มสุดท้ายนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ ไม่มีลายเส้นด้วยนะคะ และก็เล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้เล่มที่ 18 นั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 9.9 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 6.5 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มสุดท้ายของเราเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ แบ่งปันที่ราคา 500 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ วันนี้มาครบกันทั้ง 18 เล่มเรียบร้อยแล้วนะคะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 064 989 2265 ค่ะเฌอเบลล์มีดดาบไทยและยังสามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนและก็แอดไลน์ได้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในส่วนของคลิปมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่ของเราค่ะ เพราะว่างานมีดของเราตรงนี้เป็นงานตีล้อทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ตำบลล่องฟองจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ